หลานย่า ทำไมร้องแบบนี้ลูกโอ้โอ้โอ้ นี่ทำไม แกนี่ดูแลลูกไม่ได้เลยไงฮะทำไมปล่อยลูกร้องแบบเนี้ยโอ้ ไม่ร้องนะลูกนะ เนี่ยแกรู้ไหมเพราะแกคนเดียวเลยเนี่ยดูแลลูกไม่ดีเนี่ย
แม่คะ แม่ ทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะ มายก็ไม่ได้อยากให้ลูกมายร้องไห้นะคะแต่มายปวดท้องประจำเดือนอะแล้ว พอมายกินยาไปมายก็เลยเผลอหลับ มายเห็นว่าลูกมายหลับแล้วเนี่ยคะ
ทำไมก็แค่ปวดท้องทำไมต้องสำออยด้วยมาฮะ เนี่ยแล้วตอนเนี้ยลูกแกมันโตแล้วนะมันก็อยากเล่นกับแม่ป่ะหรือว่าแกจะปล่อยให้ลูกนอนมองเพดานงั้นเหรอแม่ภาษาอะไรไม่รู้เรื่องเลย
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะแม่ปกติทุกวันน่ะมายก็ดูแลลูกของมายอยู่คนเดียวแล้วมายก็ทำงานบ้านให้แม่ตลอดแต่แค่วันนี้มายปวดท้องประจำเดือนมายเผลอหลับไปแค่แป๊บเดียวเองอะแม่ไม่เห็นจะต้องโวยวายขนาดนี้เลยนี่คะ แล้วมันก็เป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยคะแม่ที่เวลาเด็กตื่นมาแล้วไม่เจอใครอ่ะเขาก็จะร้องเรียกเพื่อให้เราไปหาเขา แม่คะ แม่ว่ามายขนาดนี้อ่ะแล้วแม่เองล่ะคะเคยทำตัวเป็นย่าที่ดีบ้างไหมคะ แล้วอีกอย่างนะคะแม่ วันๆน่ะมายไม่เห็นแม่จะทำอะไรเลยอ่ะเห็นเอาแต่โทรคุยคนนั้นคนนี้เมาส์อยู่ทั้งวี่ทั้งวัน ไม่ได้ช่วยมายเลี้ยงหลานเลยสักนิดอ่ะ
นี่มาย มายจะพูดแบบนี้กับแม่พี่ไม่ได้นะ แม่พี่เขาก็อายุเยอะแล้วอะ และยังไงเขาก็เป็นแม่ของพี่ พี่คิดว่า มายไม่ควรจะอยู่ที่บ้านหลังนี้ต่อไปแล้วล่ะ
นี่ พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะพี่ป๊อป
มาย กลับไปพักที่บ้านแม่ตัวเองกันไป
พี่ป๊อปนี่พี่กำลังจะหมายความว่า พี่ไล่มายออกจากบ้านอย่างนั้นเหรอ ได้ งั้นเดี๋ยวมายจะไปเก็บของแล้วก็จะออกไปวันนี้เลย
เออป๊อปมาเหนื่อยๆน่ะนั่งพักก่อนสิลูกมา
ได้ครับแม่
โอ้ยไม่เป็นไรนะลูกนะโอ้
มาย ถ้าจะออกไปก็ออกไปเลยไม่ต้องมาลีลา
มันต้องแบบนี้สิลูกแม่น่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะลูกนะอยู่กับพ่อกับย่านะ ยิ้มใหญ่เลย
ยิ้มหวานเลยเหรอครับยิ้มหวานเลยเหรอครับ
จะไปไหนเนี่ย ใครจะกล้ากลับบ้านแม่วะ โอ้ย โอ้ย เหลืออยู่แค่เนี้ย จะไปนอนโรงแรมที่ไหนได้วะ
พี่กลับหามาไม่เจอครับ พอดีมาลืมพวกสายชาร์จเครื่องสำอาง พี่เลยเอามาให้
ขอบคุณค่ะ เออพี่ป๊อปแล้วลูกล่ะเออ ไม่ ไม่โกรธพี่ไม่ก็เลย แล้วไม่ไม่พาลูกไปอยู่ด้วยได้ไหม
ไม่เป็นไรไมค์ ลูกเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูแลเอง แล้วก็แม่พี่ด้วย เดี๋ยวพี่จัดการเอง ถือซะว่าตอนนี้ มาไปพักผ่อนเถอะนะ
พักผ่อนเหรอ
อืม บัตรเครดิตของพี่อ่ะ มายเอาไปใช้เลย ไปพักผ่อนหาอะไรอร่อยๆกิน แล้วก็พี่จองโรงแรมมาให้แล้วด้วยอ่ะ อ๋อ พี่เช่ารถไว้ให้ด้วยเดี๋ยวอีกไม่นานรถเขาจะไปจอดที่โรงแรมแล้วเผื่อเอาไว้ว่ามายจะไปเที่ยวที่ไหนโอเคไหม แล้วก็เดี๋ยวพี่จะทักหาตลอดเลย ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกพี่
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่รีบกลับไปจัดการแม่ก่อนนะ <laughs> ไปละ
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง สวยจังเลย เฮ้ย นี่ ดูกี่ทีกี่ทีก็ถูกใจ รีบกลับโรงแรมดีกว่า
แป๊บนึงลูกแป๊บนึงโอ้ยจะเสร็จแล้วลูก อืมทำไมลำบากแบบนี้วะ แป๊บนึงลูกโอ้ย โอ้ย รอย่าแป๊บนึงนะลูก โอ้ย โอ้ย แป๊บนึงลูกแป๊บนึงโอ้ยจะทำอะไรก่อนเนี่ยแป๊บนึงลูกโอ้ย โอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวย่าจะ
ฮัลโหลไม้ นี่เป็นยังไงบ้างอ่ะ ปวดท้องดีขึ้นหรือยังอ่ะ
ดีขึ้นเยอะเลยพี่ป๊อป ดีนะที่พี่เอาถุงร้อนมาให้มายด้วยอ่ะ มายก็เลยดีขึ้นเยอะแล้วแหละ ตอนเนี้ยมายมาแต่งหน้าแล้วด้วยนะ มายกะว่าจะออกไปซื้อของด้วยแหละ
โอเค ดังนั้นมายอยากได้อะไรหรืออยากไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย มายใช้บัตรพี่รูดได้เลยนะ
ขอบคุณนะคะ น่ารักที่สุดเลย
ป๊อป ป๊อป ป๊อป
มายแป๊บนึงนะแม่พี่มา
โอ๊ย โอ๊ย
ไหนแม่เป็นอะไรครับ
ป๊อปแม่ไม่ไหวนะลูกแม่เหนื่อยจริงๆเนี่ย แกรู้ไหมว่าสองวันมาเนี่ยแม่ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนะแล้วตอนกลางคืนแม่ก็ไม่ได้นอนเนี่ยเพราะว่าลูกแกมันร้องทั้งคืนเลยเนี่ย ขาแข้งแม่ก็ไม่ค่อยดีหลังจะหักแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าแกโทรไปตามมายมานะลูกนะเดี๋ยวแม่จะคุยเองนะป๊อปนะไม่รู้แหละยังไงแกก็ต้องตามมายมา
แม่แต่แม่จะไปตามมายมาทำไมล่ะครับมายเนี่ยเขาเลี้ยงลูกไม่ดีทำงานบ้านไม่ได้เรื่อง
โอ๊ย
แม่จะตามมายมาให้แม่หงุดหงิดใจทำไมล่ะครับแม่
ป๊อป แม่มาคิดคิดดูแล้วอ่ะมายเขาเป็นคนดีมากเลยนะลูก มายเนี่ยทั้งขยันอดทนแล้วก็กตัญญูกับแม่มากแล้วอีกอย่างเขาก็ดูแลแกกับลูกแกเป็นอย่างดีเลยนะลูกแม้กระทั่งงานบ้านมายเขาก็ทำดีสะอาดเนียบทุกอย่างเลยอะโดยที่แม่ไม่ต้องบ่นน่ะ แม่สัญญานะว่าถ้าเกิดเมียแกกลับมารอบเนี้ย แม่จะดูแลมายเป็นอย่างดีไม่ชวนมายทะเลาะละแล้วข้อสำคัญที่สุดเลยแม่จะเป็นแม่ผัวที่ดีกับเมียแกนะป๊อปไปเอาไม้มา
ไม่เอาอ่ะแม่ ผม ไม่อยากเสียหน้าไปง้อมายเขาอะ
ถ้างั้นก็ ให้แม่เป็นคนเสียหน้าแทนละกัน
มาได้ยินที่แม่พี่พูดแล้วใช่ไหม
เฮ้ยป๊อปนี่แกแกล้งแม่เหรอ
แกงหม้อใหญ่เลยเหรอครับแม่ นี่ มายอยากกลับหรือไม่กลับตอนนี้ก็ได้นะแล้วแต่เลย
เฮ้ยเฮ้ยกลับสิไม้ไม้กลับมานะลูกนะ ป๊อปไปตามไม้มา
ถ้าแม่อยากให้มายกลับมา แม่ก็ไปกับผม
เฮ้ยอีอย่าสิป๊อปแม่อยากให้ไม้กลับมาป๊อปป๊อปรอด้วยไปไปลูกไปกับย่าไอ้ป๊อปรอแม่ด้วย